อยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรกครับคู่ชิงชนะเลิศ ข้ามคาน เราวินของวัดโพจะเปิดลูกขึ้นมา
บอสบอสไปอยู่ฝั่งนู้นเลยบอส
เปิด
มาถึงรังสรรค์เนียนในสองเปลี่ยนบอลทางขวา กับณัฐชัยเอี่ยมดีเปิดไกลมาไม่ผ่าน สิทธิศักดิ์เสานิดเอาบอลอยู่ที่สิทธิศักดิ์เสานิด และรอบไปผ่าน โอ้เกี่ยวไม่ถึง นวินนฤสุขเล่นง่ายเคลียร์ทิ้งออกด้านข้าง หนึ่งศูนย์
คู่ชนะเลิศสีฟ้านำครึ่งเวลาแรก บอลทุ่งรวงทองครับครั้งที่หนึ่ง
ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พุ่งไกลมา ปั๊มลูกกระชอกออกด้านหลังมา โอ้เปิดโตกลับมาครับตรงนี้ โอ้ยวัชระ เสียสวนกลับไป ถึงบอลก่อนครับลูกนี้ ณัฐชัยเยี่ยมดีณัฐชัย โอ้นี่หมายเลขสี่ของวัดโพธนพลโยชนะ วีรเทพภูพึ่ง โดนสิทธิศักดิ์เสานิด แย่งออกมาได้ครับ สิทธิศักดิ์เปิดไป โยกมาทันไหมตรงนี้ชนะ พลโยชนะ รับผลไหลขึ้นหลังมา ขยันครับตรงนี้ไปที่หลังสามเนียนได้สอง เกี่ยว ฟ้าครับผู้สินให้ทางฝั่ง ทีม วัดโพ อานาวินนฤสุขครับ ธีรเทพผู้พึ่งเอาไปได้ครับไป
ไปไปเร็วเลยครับณัฐพล
ณัฐพลว่าไงทันไหม ณัฐพล เอาหลังเข้ามาพัวพันครับอาณาวินเป็นสุข ทุ่มทุ่มเร็วเข้ามา ให้กับธีรเทพ โดนสกัดเข้าไปออกครับลูกนี้ ธีรเทพยิงการทำคงสองรับได้ไหมเอา เก๋าเลยครับลูกนี้โอ้โหตัวบล็อกลูกเข้าเฉยเลยครับ โอ้โห เอาเลยครับสนุกเลยครับ
มาดูอาการผู้รักษาประตูนิดนึงนะครับ ต้อง safety นะครับผู้รักษาประตู
สองศูนย์เลย
ทางฝั่งของวัดโคครับมาดูอาการของผู้รักษาประตูครับ
พี่ครับน้ำครับพี่พี่พี่น้ำล้างหน้าได้เป็นน้ำมันได้เป็นน้ำ รู้ได้ไหมจะกลับ
เบอร์อะไรนอนที่เบอร์อะไร
เบอร์ไหน
เบอร์หกเบอร์เบอร์อะไรเบอร์หก
เบอร์เบอร์หก เบอร์ไหนเบอร์ไหนอยู่วะ
ที่นอน
เบอร์หกเบอร์หกเบอร์หก
สอง ศูนย์
เบอร์หกกับ ไม่ใช่เบอร์หกไม่ใช่ เบอร์หกถามไหมล่ะถามไหมล่ะถาม
ถามดิ
ธีรเทพเมื่อกี้บล็อกเข้าใช่ไหม
เบอร์อะไร
เบอร์อะไร
สิบอ่ะเบอร์สิบ
อ๋อณัฐพลณัฐพลนำสาร
ไหนอ่ะ
สองประตูด้วยทำให้ทีมขึ้นนำสองลูกด้วย
ไหนวะไหนวะ ออกไปแล้วออกจริงวะ ไม่ไหว
ผู้ทำประตู ของบิ๊กซีเบอร์หกเบอร์เดิมป่ะฮะ
เบอร์โดเมื่อสักครู่
เบอร์หกนะครับ
ไม่ใช่สิบห้าสิบห้าณัฐพลนำสาร
ลูกแรกในเบอร์หกนะ
เบอร์สิบห้าลูกแรก
อ่าลูกแรกเบอร์สิบห้าก็สิบห้าทั้งสองลูกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคครับ
แล้วก็หมดครึ่งเวลาแรก
เบอร์สิบห้านี่สรุปแล้วสองลูกแล้วใช่ไหมครับของรวมเพื่อนบิ๊กซีถูกต้องนะครับ
ได้เช็คดาวซัลโว
อ่าตอนนี้ยังแข่งกับเบอร์ยี่สิบเอ็ดของนักรบ บ่อทองอยู่
ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบเอ็ด
ชื่อสายันนะ
สายันไวผ้า
สายันนำกุลเลยนะ
ไวผ้า
ไวท่า
ผ้าคอพอสะเพาอาคอควาย
โอเคครับ
แล้วก็หมดครึ่งแรกก็เล่นกันสนุกดีครับถึงแม้ว่าสภาพสนามจะ เป็นแบบนี้ก็เป็นไปตามสภาพ
ได้นะ แข่ง
รางวัลทั้งหมดนะครับมีมีห้า อ่าสี่รางวัลแล้วก็ถ้วยหนึ่งถ้วยนะครับ รางวัลที่หนึ่งพร้อมถ้วยเนี่ยผม เมื่อกี้ไปปรึกษากับท่านผู้ราชการแล้วนะครับคุณครูปางบอกว่ามอบให้ครูน้อยนะครับคุณครูสิรินันท์เมฆจันทึกเป็นผู้มอบนะครับมอบรางวัลที่หนึ่งนะครับ รองชนะเลิศเนี่ยผมให้สปอนเซอร์แล้วกันนะครับคุณสนนสิบล้อนะฮะ เป็นผู้มอบ รองชนะเลิศ
ไปกันหมดเลยเนี่ย
อันดับสามนะครับผมให้ลุงยางนะครับลุงยางหกล้อเป็นผู้มอบนะครับแล้วก็อันดับสี่เนี่ยพี่ดอกรักนะครับมอบ
หาไอ้ เบาเลยเจ๊พ่อเลยน้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถึงแล้วปุ๊บตาตะปื้นกลับมาเลยก่อน
ส่วนนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ รบกวนลุงนาแล้วกันลุงนานุ่มเกี้ยงเป็นผู้มอบนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอ
เราเดินไปแล้ว
กินกับประเดิม นิดนึงนะครับหมดครึ่งแรกไปนะครับ
ประตูไปล็อกขานมันไว้เนี่ยไอ้มันไปอัดเขา หมด